จังหวัดระนอง ตั้งอยู่ทางชายฝั่งทะเลตะวันตกของภาคใต้ ห่างจากกรุงเทพมหานคร โดยทางรถยนต์ประมาณ ห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เป็นอันดับที่ หกสิบ ของประเทศไทย เป็นพื้นที่ราบร้อยละสิบสี่ และภูเขาร้อยละแปดสิบหก มีเกาะใหญ่น้อยในทะเลอันดามันจำนวน หกสิบสอง เกาะ ขอบเขตจังหวัดระนอง มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับจังหวัดชุมพร และประเทศสหภาพพม่า ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดชุมพร ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดพังงา ทิศตะวันตก ติดต่อกับแม่น้ำกระบุรี ซึ่งกั้นพรมแดนประเทศสหภาพพม่า ลักษณะพื้นที่โดยทั่วไป ภูมิประเทศจังหวัดระนอง มีลักษณะรูปร่างเรียวยาว แคบ จากทิศเหนือสุด จดใต้สุด ยาว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร มีส่วนที่กว้างที่สุดที่เป็นพื้นดิน ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และมีส่วนที่แคบที่สุด เก้า กิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศทางทิศตะวันออกของจังหวัด ประกอบด้วยทิวเขา หุบเขาสลับซับซ้อน และเป็นป่าปกคลุม ทางทิศตะวันตกเป็นพื้นที่ลาดเอียงลงสู่ทะเลอันดามัน ภูเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดคือภูเขาพ่อตาโชงโดง ซึ่งสูงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร จากเหตุการณ์อุทกภัย ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดระนองเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรง และมีมูลค่าความเสียหายสูง รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาน้ำท่วม และความเสียหายที่เกิดขึ้นของพื้นที่ดังกล่าว จึงได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ทำการศึกษาและออกแบบระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่ชุมชน ที่จำเป็นเร่งด่วนของจังหวัดระนอง โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ได้รับการจัดสรรงบประมาณในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าจ้างให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ซึ่งได้แก่บริษัท เอ Group Consultant จำกัด และบริษัท วาย พี Consultant จำกัด ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน จังหวัดระนอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยทำการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดก่อสร้างใน ห้า พื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง เทศบาลเมืองระนอง เทศบาลตำบลบางนอน และชุมชนต่อเนื่อง สอง เทศบาลเมืองบางริ้น และชุมชนต่อเนื่อง สาม เทศบาลตำบลปากน้ำ เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ และชุมชนต่อเนื่อง สี่ เทศบาลตำบลละอุ่น และชุมชนต่อเนื่อง ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา และชุมชนต่อเนื่อง เป้าหมายการจัดทำระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน มีดังนี้ หนึ่ง ป้องกันพื้นที่ชุมชนหนาแน่นระดับเทศบาล โดยมีผลกระทบต่อพื้นที่ข้างเคียงน้อยที่สุด สอง นำมาตรการใช้สิ่งก่อสร้างมาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน เช่น จัดตั้งระบบพื้นที่ปิดล้อมถาวร ก่อสร้างคันกั้นน้ำริมแม่น้ำ ทั้งระบบถาวรและกึ่งถาวร ก่อสร้างระบบท่อผันน้ำ ปรับปรุงยกระดับถนน ขุดลอกคลองระบายน้ำ จัดสร้างระบบระบายน้ำภายในพื้นที่ย่อย ก่อสร้างหรือขยายช่องเปิดขอบถนนให้เพิ่มขึ้น เป็นต้น สาม นำมาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้าง หรือมาตรการทางสังคม มาแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนและชนบท เช่น กำหนดแผนและควบคุมการใช้ที่ดินในพื้นที่ชุมชนและชนบท กำหนดพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม การเตือนภัยน้ำท่วม การเผชิญภัยน้ำท่วม การฟื้นฟูหลังจากเกิดภัยน้ำท่วม ปฏิบัติตามเกณฑ์การบริหารน้ำในพื้นที่ปิดล้อมที่กำหนด กำหนดให้ใช้มาตรการด้านกฎหมายและองค์กร กำหนดให้ใช้สื่อประชาสัมพันธ์ และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงภัยน้ำท่วม โดยแก้ไขปัญหาให้สอดคล้องกับแนวทางป้องกันน้ำท่วมที่ดำเนินการอยู่ การจัดทำระบบป้องกันน้ำท่วมจะพิจารณาถึงผลดีและผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น โดยจะต้องทำให้เกิดการจัดการปริมาณน้ำหลาก การใช้ที่ดินที่เหมาะสม ลดความเสียหายจากภาวะน้ำท่วม และต้องไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่ ต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อพื้นที่ข้างเคียงในการผันน้ำ ต้องไม่เปลี่ยนแปลงเอกลักษณ์ของสิ่งก่อสร้างเดิม อันเนื่องมาจากแนวคันป้องกันน้ำท่วมและสิ่งก่อสร้าง ดังนั้นภาครัฐต้องมีมาตรการลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น และสร้างความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดำเนินการระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำ รวมทั้งขอความร่วมมือกับประชาชนในระหว่างการดำเนินโครงการ เมื่อมีการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำภายในพื้นที่ครบบริบูรณ์ จะก่อให้เกิดผลประโยชน์โดยตรง คือสามารถป้องกันน้ำท่วมที่เกิดจากน้ำล้นตลิ่งและน้ำหลากได้ สามารถระบายน้ำฝนที่ตกภายในพื้นที่ได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสียหายจากน้ำท่วม ซึ่งเกิดกับอาคารบ้านเรือน ร้านค้า ตลาด ย่านธุรกิจ โรงงานอุตสาหกรรม สถานที่ราชการ โรงเรียน และศาสนสถาน รวมถึงสถาบันต่างๆ อีกทั้งมีผลประโยชน์ทางอ้อม คือถนนสามารถใช้งานดีขึ้น มีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ได้ทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือสวนสาธารณะริมน้ำ ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านการท่องเที่ยว และการพัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่น ถึงแม้ว่าโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน สามารถป้องกันน้ำท่วมจากภายนอก และเพิ่มความสามารถของระบบระบายน้ำให้เพียงพอ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากสาเหตุอื่นๆ เช่น การทิ้งขยะ การกีดขวางทางน้ำ การถมที่ดินหรือการบุกรุกทางน้ำนั้น อาจทำให้ความสามารถของระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำด้อยลง ดังนั้น หากไม่ได้รับความร่วมมือและความเข้าใจจากประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรทางภาครัฐและเอกชนต่างๆ การแก้ปัญหาน้ำท่วมจะไม่สำเร็จผลอย่างสมบูรณ์ ต้องมีการเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจในการดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน รวมทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนและท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในระหว่างการศึกษากรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดให้มีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมชี้แจงแสดงความคิดเห็น ข้อห่วงกังวล และข้อเสนอแนะต่อโครงการรวมสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องเรืองราช โรงแรมทีดีดี แอทระนองครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนระนองวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลละอุ่น วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านนา ครั้งที่สาม วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนระนอง วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลละอุ่น วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านนา ซึ่งจากการประชุมได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี ดังนั้นเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนจังหวัดระนอง อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน พวกเราต้องร่วมมือกันนะครับ